ปิ่นเพชรเป็นตัวนำ นี่ปิ่นเพชรเป็นตัวนำ
เพชรหมายเลข12 10 บาท
มาออกแล้ว ขณะนี้ ปิ่นเพชรเป็นตัวนำ ใจสั่งมาเป็นตัวที่สองเจ้าจาที่สามขอบคุณครับที่สี่พยนต์หนึ่งที่ห้า นี่ปิ่นเพชรเป็นตัวนำ เจ้าจาเป็นตัวที่สองใจสั่งมาที่สาม มงคลสาธุที่สี่ ขอบคุณครับที่ห้า ที่โค้งไปสาม ปิ่นเพชรเป็นตัวนำเจ้าจาที่สอง ยักษ์ธงชัยที่สาม โค้งไปสองทางตรง ปิ่นเพชรเป็นตัวนำ นี่ปิ่นเพชรเป็นตัวนำ พยัคฆ์ธงชัยที่สอง นี่ปิ่นเพชรเป็นตัวนำพยัคฆ์ธงชัยที่สอง นี่ปิ่นเพชรเป็นตัวนำอยู่ นี่ปิ่นเพชรเป็นตัวนำ หนึ่งดวงใจที่มงคลสาธุที่สองหนึ่งใจที่สาม